สองต่อแปดนะครับผมมาดูครับฝั่งนี้ได้สองฝั่งนู้นได้แปดนะครับผม ยกขึ้นมาน้องไหลเหยียบหายครับผมจังหวะนี้ แปดต่อสองครับไหลเสิร์ฟดีที่โอเป็นเก้าต่อสองครับผม เสิร์ฟมาทีเดียวครับเปิดมีลั่นครับเพื่อนยกขึ้นไปล้นนะครับยังตามทันครับผมลูกนี้อาศัยว่าขายาวครับผม สองต่อเก้าฮะเสือขาวเสิร์ฟกระแทกไปครับผม ยกขึ้นมาไหลบักสบายครับติดเขายังได้อยู่ไม่เสียครับตีไป ไหลขอลากเองเหยียบครับผมเรียบร้อยครับผม เสิร์ฟเบาๆมาฮะ วัดลูกยกนะครับผมเข้าด้วยครับลูกนี้เหยียบครับติด สองต่อเก้าครับโอ้ไม่ข้ามครับผม เสิร์ฟปันข้ามไปเปิด โอ้โหยกอยู่หัวเนี้ยครับลูกนี่ใครจะเกี่ยวครับผมเข้ามาฝั่งนู้นบอก สองต่อเก้ามีปั่นนะครับผม ยกขึ้นมาล้นแล้วฮะ จะได้แต้มที่สามไม่ครับผมโอ้ไม่ได้ครับผม แต้มเท่าเดิมฮะเก้าต่อสองเสิร์ฟมาเปิดออกไปโอ้ย อือหือ มาเสียดายแทนฝั่งโน้นนะครับผม เว้ย โอ้เสิร์ฟดีครับผมตรงนี้โอ้ เสิร์ฟโอ้ดีครับผมตรงนี้ฮะ จะเด้ เสิร์ฟมา ยกขึ้น เอาฝั่งนู้นได้แต้มอีกฮะสองต่อสิบเอ็ดครับผมมาดูเจ้าตัวเล็กเสิร์ฟข้ามไปเปิดหัวฮะ สามต่อสิบเอ็ดครับผม โดนสำเร็จโทษหรือเปล่า สี่ต่อสิบเอ็ดครับผม สิบสองต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟดีครับผม ไล่ จะเก็บแต้มที่สิบสามนะครับผม สิบสามต่อสี่ครับผมเปิดหัว เพื่อนยกหางฮะลูกนี้ น่าจะโดนแล้วฮะไล่ไม่เปิดให้ยกครับเล่นเองนะครับผมเอาติดเกี่ยวอีก ดาบที่สองเอาฟาว เว้ย เม็ดเดียวเกมนะฮะ จะเกมเลยไหม ยกขึ้นมา เกมเรียบร้อยครับผมฝั่งเจ้าไลกับ เพื่อนก็ชนะด้วยสกอร์ สิบห้าต่อเจ็ดนะครับผม